สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้เราจะไปห้องอาหารกัน เขาเริ่มตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงนะครับ อันนี้ก็เลทไปแล้ว นี่ก็เลยกำลังรีบเดินไป เดี๋ยวจะไปดูหน้าตาห้องอาหารกัน แล้วก็อาหารเช้ากันนะครับ ไป นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องอาหารนะครับ ตอนเช้า นี่ครับ บรรยากาศธรรมชาติมากเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันโหคนเยอะมาก ไปดูข้างในกันดีกว่า ครับ เรามาดูรายอาหารบุฟเฟ่ต์เนี่ยครับ นี่ครับ จะมีพวกผลไม้ มีเนื้อสัตว์ มีแฮม น้ำ มีพวกซีเรียลครับ <laughs> ครับมีสลัด มีขนมปังนะครับ นี่ครับ มีขนมปังปิ้ง มีแยม มีเนยถั่ว แล้วก็มีตามสั่ง แล้วก็พวกอาหารนะครับ จะมีให้เราเลือก นี่ครับ เรามาเดินเล่นกันนะครับ อันนี้คือเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมครับ เป็นพูลบาร์นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศสระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับ ก็จะติดกับชายหาดนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นเจดีย์เขาหัวจุงนะครับ นี่จะเป็นสถานที่ภายนอกครับ โอ้ รู้สึกว่าเหนื่อยมากครับ บันไดหลายขั้นเลย เดินมาสักเหนื่อยเลย นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับ ข้างบนเจดีย์นี่ครับ เขาจะมีปิดแผ่นท้องแผ่นใบโพธิ์ทองกันนะครับผม นี่ครับตัวเจดีย์นี่ครับ ดูครับนี่ ลมแรงแค่ไหนดูจากใบโพธิ์ทองใบโพธิ์เงินที่เขาติดกันนะครับนี่แรงมากจริง นี่ครับ นี่จะเป็นบริเวณวิวตรงสนามบินนะครับ นี่ครับ สนามบินรันเวย์โอเค นี่ครับ ข้างบนจะไม่มีอะไรมากนะครับ จะเป็นองค์เจดีย์อย่างเดียว และส่วนมากถ้าขึ้นมาก็คงจะมาถ่ายวิวรอบเกาะสมุยกันมากกว่าครับผม นี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่าครับ วันนี้อาจจะรีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องไปอีกหลายที่เลย วันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ วัดพระใหญ่นะครับผม เกาะสมุย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ อันนี้คือจะเป็นเวลาเปิดปิดนะครับ ว้าเข้าไปดูกันดีกว่า นี่ครับ วัดพระใหญ่ องค์พระพุทธรูป องค์เบ้อเริ่มเลยครับ ใหญ่จริงนี่ครับ เรามาถึงที่ต่อไปแล้วครับ คือวัดสุวรรณารามนะครับผม นี่ครับ มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม ที่เราจะมาถ่ายกัน นี่ครับ เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็นู่นครับ นี่ครับ เป็นอุโบสถนะครับผม บรรยากาศเงียบๆหน่อย แต่มีเลี้ยงปลาด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจที่อยากจะให้อาหารปลาครับ นี่ครับ ปลา ถึงแล้วนะครับ ร้านเสบียงเล มากินข้าวเย็นกันครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เห็นมีคนรีวิวอยู่เหมือนกันครับว่าร้านนี้ก็คนมากินเยอะอยู่ นี่ครับ เป็นร้านเกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับ นี่ครับ แล้วจะมีบ่อเอาไว้เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นกับข้าวจานแรกนะครับผม เป็นต้มยำกุ้งมาจานแรกเลยนะครับ รอนานมากบอกเลย น่าจะเนื่องจากว่าคนเยอะด้วยครับ เนี่ยครับ เยอะ นี่ครับ มาแล้วครับ อย่างที่สอง ปูนิ่มทอดกระเทียม กว่าจะมาได้นี่ดูสิครับ ดูเลย ข้าวจะหมดจานแล้ว <laughs> สงสัยต้องสั่งข้าวเพิ่มอีกแล้วครับ งานนี้ เดี๋ยวยังมีอย่างที่สามอีกนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าคืออะไร ในที่สุดก็มาแล้วนะครับ อย่างที่สามก็คือทอดมันกุ้งครับผม เนี่ยครับ สั่งไปทั้งสามอย่าง แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขนส่งแล้วนะครับผมเพื่อที่จะเดินทางกลับ กรุงเทพกันนะครับ ทริปนี้ ทริป เที่ยวเกาะสมุย สามวัน สองคืนนะครับ ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วครับผม ก็ มีผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ คราวหน้าครับผมทริปถัดไปว่าจะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ